โอเค เริ่มเกมมาแล้วจ้าวันนี้มาอยู่กับ airi นั่นเอง อ้าว อ้าวอะไรอะไรเนี่ย เอาอย่าเพิ่งอมฉันสิ เออฉันก็นึกว่าเกิดบั๊กเกิดขึ้นที่ไหนได้สิบอมฉันนี่เองอ่ะอืม อ้าว ยังไม่ได้เปิดคลิปเลยนะเฮ้ย สวัสดีผู้ชมทางบ้านทุกคนเอ้ยทุกคนด้วยนะทุกคนที่เปิดมาเจอคลิปของฉันซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเปิดมาเจอหรือเปล่าอ่ะ วันนี้ก็จะมาเล่น airi นะจ๊ะเห็นนางแบบ บัฟมาอะไรเงี้ยไงเออแล้วอะอะไรเนี่ย อีอ้อยมึงมาทำไม เออเอาอียาวเกินไปชื่อมึงอะ เอาสั้นๆห้วนๆแบบฉันก็พอ ทำไมเออโอ้โห อุ้ยนางฮิวเราก็ฮิวได้โอ้ย โอ้ย ประเด็นก็คือฉันไม่ค่อยเล่นหรอกพวก fighter พวก assassin อะไรพวกนี้ฉันก็เลยไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ นี่ขนาดซ้อมกับบอทมาแล้วนะเนี่ย ยังอืม เอ๊ะอยู่นั่นเหรอ อ่านั่นไงไปปวดเลนกลางแล้วอีอ้อยอืม เออไปเถอะเธอไปเธอไป เดี๋ยวมันต้องมาตรงนี้แหละ อุ้ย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 โอ้ยไม่ใช่ โอ้ตายแล้วไปได้กันเบิร์ด เอาอยู่นี่อยู่นี่โอ้คีรา อ่ะมากังก้าก็มีเออรอกูเวลสี่ก่อนนะพวกมึง อุ้ยอุ้ยหลบก่อนโอ้ยหลบก่อนกูบอกว่ากูหลบก่อนไงโอ้ยอะไรเนี่ย โอ้ยมาทุกที่ทุกทางเลยโว้ย โอ้ยถ้ารอดก็บุญแล้วล่ะ อีอ้อยมึงกลับมา มาสิ จะไปไหนล่ะ มานี่ อีห่าเป็นไงล่ะมึง ทีเงี้ยละทำเป็นป๊อตหนีก็ไอ้ดอก ทำไม่ออกมาละอีอ้อย มึงมานี่เลย พี่สาวมึงนะเนี่ย อืมเป็นแค่รุ่นน้อง จะมาทำเซียน เด็ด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 โดนฟาดด้วยไม้ดาบ อืม อ่า อืม อ่า อืม อ่า ฉันมาเวทคลิปกลางดีกว่า ชึบโอ้ย โอ้ย อีอ้อยมาอีกแล้วเหรอ เฮ้ย ไม่เอาอ่ะ เพื่อนมันมา มึงจะเข้ามา มึงก็เข้ามาสิ กูไม่กลัวหรอก กูกลัวตายแค่นั้นเอง นี่แน่มึง กูรอลาดแหละ ที่เห็นฉันลาดนี่ไม่ใช่อะไรนะเพราะความแค้นล้วนๆ โอเค เพราะฉะนั้นเธออย่าโกรธฉันเลยนะ อันติฉันอีกสิบวิ เอาสิอีอ้อย มึงจะมา มึงก็มาตอนนี้นี่แหละ กูพร้อมแล้ว อีอ้อย มา มาแล้วนี่ไงอีอ้อย ได้ปุ๊บ ขอปุ๊บมาปั๊บเลย มาสิมึง เออ เป็นไงล่ะมึง มึงประมาทกูมากเกินไป เออ เอ๊มาหลายคนเนี่ยโอ้โห เก่งจังเลยนะมึง มาคนเดียวเนี่ยโอ้โห ยังกระตบไก่ <laughs> ก็ว่าเขาไป เออ จริงๆไม่ใช่หรอก airi หลังจากที่อัปเดตมานะนะ คือสมัยก่อนเนี่ยก่อนที่จะอัปเดตมาเนี่ย นางอ่ะเขาอ่าก็เก่งอยู่แล้วแหละ ยืนเลนก็แข่งอยู่แล้วช่วงช่วงต้นเกมนะ แต่พออัปเดตมาก็ต้องรอเวลสี่ตลอดไง นางก็เลยแบบ อ่อนแอนิดนึง ว่าอีหาด ว่าอีขีร่านนี่มึงจะเอาไงกับกูนะเฮ้ย อยู่ใน team fight มึงคือเป้าหมายหลักของกู ไม่ใช่ carry อีกต่อไป เป็นมึงสองตัว โอเค นี่แน่ อ่ะอ่ะอ่ะมีคนโดน ulti stun อาจจะตายไม่น่าตายแน่ๆเลย ตายแง่แง่ อ่ะอีอ้อยมึงมานี่ อีอ้อยมานี่ก่อน กลับมา เออ เป็นไงล่ะมึง กูบอกแล้วมึงคือเป้าหมายหลัก
โอ้แล้วใครมาเบิ้ลรถแถวนี้วะเนี่ย
เพื่อนจะเป็นตายร้ายดีเลยก็ช่าง กูต้องได้มึง มากังกาด้วย เป็นไง รู้จักมังกรคู่หรือเปล่า โอ้ยโอ้ยโอ้ยหาคลิปหมด โอ้ยเราก็ไม่ดูคลิปเลยเนาะเออ นี่แน่ โอ้ยอุ้ยคลิปตัวนี้ตีแรงจังวะนี่คลิปหรือ carry เนี่ยเฮ้ยเก็บเลือดก่อนตีเออเป็นไง airi สมัยนี้ตีป้อมแรงนะเพราะมี damage จริง แบบเจาะเกราะนั่นแหละ damage สีขาว ไอ้เต้าเก่งมากโอ้ยอี เอ้ย ใครมารักกันแถวนี้ มึงอย่าให้กูรู้นะว่าใคร อีซาต้าใช่ไหมกับอีใคร กับใคร ลาวิวใช่ไหม มันกล้ากูจะรอดักฆ่ามึงตรงนี้นี่แหละ อืม เออเป็นไงละมึง เจอ airi สายดักพุ่มไปเซสัตว์โด้งเลยสิโอ้ยดอกโอ้ยคีล่าโอ้ยดอกโอ้ยอีละละเออ โอ้เลนล่างมอทอส แต่เราไม่ได้โกรธแค้นอะไรมอทอสเราโกรธแค้นคีล่ามากตอนนี้คีล่าหายไปไหนแล้ว มึงโผล่ออกมานะ จะออกมาไหมฮึ อุ้ยอีอ้อยไงอีอ้อยมั่นหน้ามากตายสามรอบแล้วยังไม่ ยังไม่เข็ดไม่หลาบอีก เฮ้ยอีนางนี่กระโดดเก่ง อุ้ยอุ้ยไบรท์เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะเอาก็เอานะอืมเป็นไงล่ะอีลาวิวอีลาวิวโอ้ยอีลาวิวกระโดดอืมเออไม่ใช่กระโดดมัน flicker เออลืม <laughs> เกมนี้เขามี flicker นี่หว่าโอ้ย อะไรละอะไรละอะไรอีนี่นี่แน่มึง อ้าวจะมาเก่งกับฉันตลอดไม่ได้นะจ๊ะฝีมือทุกคนต้องมีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆจ้า โดยเฉพาะเวลาหัวร้อนนี่จะเก่งมากเลยเออไม่ใช่ นี่แน่ตายไปซะอีกคลิป อุ๊ยลาวิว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  ลาวิวพุ่งจะเออมันพุ่งไม่ได้ลาวิววิ่งจะมาล้วงกูโอ้โห ใช่มาอยู่ในสมัยที่ carry ล้วง assassin แล้วนะตอนนี้ assassin สมัยนี้นี่ถ้าเล่นไม่เก่งนี่อยู่ยากมากโอ้มากังก้า อุ๊ยออกก่อน ดีนะ skill หนึ่งเพิ่มความเร็วได้ คีล่าไปไหนแล้ววะคีล่าหายหน้าหายตาไปเลยนะเนี่ย เออ ว้าวตลอดเลย โอ้โอ้ยคีล่าคีล่าเออ นั่นแหละ อืม เอาเออเดี๋ยวช่วยซิปก่อน สตันก่อน อืม ฉันไม่ได้คีล่าน่ะ ฉันคิวคีล่าไม่ได้อะเพื่อนเดี๋ยวแดซิป ulti ฉันยังไม่มาหรอกอย่าเพิ่งรีบจ้า เราจะเล่น airi สาย damage นะ เราจะไม่เล่นแบบสายแบบ กึ่งกึ่ง fighter นั้นเราจะเล่นเป็น assassin เลย แล้วเราก็จะออกตัดเลือดให้ carry มันไม่สามารถดูดเลือดสู้เราได้อีกต่อไป เออ นั่นแหละ ฆ่ามัน เออ เป็นไงโดนเพื่อนลาด้วย support ลาด <laughs> support ลาด assassin เป็นอะไรที่ดีมากจะโอ้ยไม่ใช่ เออ มาโดน ulti กูพอดีมึงอะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเออ ตายไปสิพวกมึงอะเออ เป็นไงนะโอ้โห เอาเอาเอาอะไรของกูโอ้โหต้องไปทางไหนแล้วลืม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 ไม่มาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้ คีปมานี่จ้ะอย่ามั่นหน้า ตายไป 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 เออ อืมเอาโอ้ยมากังก้ามากังก้ามากังก้า โอ้โอ้ย stack หมด เออ stun มันไว้ <laughs> เออ นั่นแหละ เออ ไม่เคยได้ kill หรอก ถ้าอยู่กับเพื่อนเนี่ย โดนล้าตลอด เอาไม่เอาฉันไปด้วยล่ะโอ้โหฉันไม่ใช่คนสำคัญนี่นา อีพวกนี้ อย่ามารักกันแถวนี้ไม่ชอบ ไม่มีเฟนอย่ามาพลอดรักอะไรกันแถวนี้ นี่นะนี่นะรีบตายไปสิฉันจะไปเคลียร์ creep ตัวเออเนี่ยฮะ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ อ้าวสกอตไบท์ทำอะไรนะโอ้ เอามาตีตีตีเออตายด้วยเป็นไง แทงก็ไม่รอดหรอกจ้ะเจอสกอตไบท์เนี่ยเออโอ้โหสกอตไบท์เป็นสิ่งที่รุนแรงมากมาก ทีมนี้ป่าเราเล่นดีเหมือนกันนะเนี่ย อืม จบเลยไหมจบเลยไหมจบเลยไหม เออเป็นไงละมึงโดนลัดอีกแล้ว แม่งไม่เคยได้คิวเลยอยู่กับเพื่อนนี่ไม่เคยได้คิวเลยเศร้ามากเวอร์ เออ ตีคีบจบ นี่แน่เออนั่นแหละต้องจบแล้วจังหวะนี้อยู่ไม่ได้อีกต่อไป
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ฉันคนนี้ด้วย โอเคไหม โอเค